สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เป็น Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เขาคิดว่าคุณเป็นคนอย่างไรในสายตาของเขานะคะ ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครให้คุณนึกถึงหน้าเขาและตั้งจิตอธิษฐาน เลือกไพ่มาเพียงหนึ่งใบนะคะ พี่หญิงเปิดไพ่ทั้งหมดสามใบหนึ่ง สอง และสามเลือกมาหนึ่งใบแล้วไปฟังคำเฉลยพร้อมกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งคุณได้ไพ่สองเหรียญ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรบางครั้งก็ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่สามารถประคับประคองชีวิต หรือสิ่งต่างๆที่คุณตั้งใจจะทำไปได้ด้วยดี มีความตั้งใจพยายามสูง แต่บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกระทำหรือการกระทำของคุณเหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่สองไพ่เดอะซันเขามองว่าคุณเป็นคนสดใส ร่าเริง มีเสน่ห์ และก็เป็นคนที่เข้าถึงค่อนข้างง่ายนะคะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีบางครั้งเหมือนเด็ก แต่บางครั้งคุณก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นและใจร้อน จนเกินไปนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม Page of Swords เขามองว่าคุณเป็นเด็กดื้อค่ะ ค่อนข้างระมัดระวังตนเองรอบด้าน เชื่อมั่นในตนเอง จนบางครั้งเหมือนกับคนไม่ค่อยยอมรับฟังความคิดเห็นเห็นของใครนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกหรือบอกกล่าวอะไรกับใครเท่าไหร่ เชื่อในสิ่งที่ตนเห็นได้สัมผัสพิสูจน์